สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเรียนรู้กันเรื่องของฟังก์ชันที่ชื่อว่า filter นะครับ ฟังก์ชันที่ชื่อว่า filter เนี่ยคืออะไรแล้วมันทำหน้าที่อะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะขอยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าเรามี list อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ผมสร้าง list ขึ้นมาตัวหนึ่ง list นี้เนี่ยก็จะเอาไว้เก็บว่า เอ้ย สมมุติว่าเราเดินออกไปถามเพื่อนของเรา เพื่อนของเรามีหลายคนแล้วเราถามเขาว่า เอ้ย เขาชอบกินผลไม้อะไรนะผมก็ไปเก็บข้อมูลมา ก็มีคนชอบกินแอปเปิลมีคนชอบกินกล้วย มีคนชอบกินส้ม อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ แล้วทีนี้เนี่ยเราอาจจะมีความต้องการที่จะอยากลองฟิลเตอร์ออก อยากลองเอาอะไรเนี่ยที่ คือเราอยากที่จะหาว่า เอ้ย คนที่ชอบกินผลไม้แต่ละประเภทเนี่ย เราอยากรู้ว่าคนที่ชอบกินแอปเปิลเนี่ยมีกี่คน แล้วคนที่ชอบกินแอปเปิลเนี่ยคือใครบ้าง แล้วเราต้องการที่จะ drop ก็คือเราต้องการที่จะฟิลเตอร์คนที่ไม่ได้ชอบกินแอปเปิลออกนะครับ แบบนี้เนี่ยถ้าเราอยากเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python เนี่ยเราจะทำได้ยังไงนะครับ ก็ถ้าเป็นวิธีปกตินะครับ เราก็คงต้อง loop element ใน list อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ถ้าตัวไหนที่มันไม่เท่ากับ ก็เช็คว่าตัวไหน if not e เท่ากับ apple อย่างเงี้ยครับ ก็คือถ้า element ไหนเนี่ยที่ไม่เท่ากับ apple ก็ให้ pop element ที่ตำแหน่งนั้นออกไปนะครับ <coughs> pop element ตำแหน่งนั้นออก ว่าถ้าเราอยากเขียนโค้ดสั้นกว่านั้นนะถ้าเราต้องการที่จะย่อโค้ดให้มันสั้นลงโดยที่เราไม่ต้องมาเขียน for loop อย่างนี้นะครับ เราจะทำยังไงนะครับ สิ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ฟังก์ชัน filter เข้ามาช่วยเราครับ สิ่งที่ฟังก์ชัน filter ช่วยเราเนี่ยก็คือทำหน้าที่เหมือนกับชื่อเลยนะครับ filter filter อะไรก็ตามเนี่ยที่อยู่ในพวก collection แบบ list พวก collection นะครับ collection ที่เป็น list เป็น string เป็น เป็น Map เป็น Dict เป็นอะไรพวกนี้นะครับ เป็น Tuples ก็ได้นะครับ ก็เราสามารถเลือกที่ใช้ฟังก์ชัน filter นี้ได้นะครับ โดยมันก็จะช่วยเรา มันจะช่วยไป loop แทนเรา ไป loop ว่า เอ้ย เนี่ย ที่ element ตรงนี้นะ ที่ Apple นะ มันคือ Apple หรือเปล่า ที่ Banana นะ มันคือ Banana หรือเปล่า อย่างนี้นะครับ โดยวิธีการใช้งานนะครับ ก่อนอื่นเนี่ย เราก็จำเป็นที่จะต้องประกาศฟังก์ชันขึ้นมาก่อนตัวหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้เช็คว่า เอ้ย ไอ element เนี่ย ที่ตำแหน่งปัจจุบันเนี่ย มันคือ element ของอะไรนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเขียนไปก่อนนะครับ ผมจะประกาศฟังก์ชันใหม่นะครับ ชื่อว่า isApple นะครับ isApple เนี่ยก็จะรับค่าตัว e เข้าไปนะครับ โดยสิ่งที่มันจะ return ออกมาก็คือ ให้ e เนี่ยเท่ากับ apple นะครับ ทีเนี้ยคือผมต้องการที่จะสร้าง list ตัวใหม่ขึ้นมานะครับ โดยที่ list ตัวใหม่เนี่ยมันจะไป loop ใน list ตัวเก่าของเราเนี่ยแหละ เราไป loop เช็คว่า เอ้ย แต่ละตัวเนี่ยมันเท่ากับ Apple หรือเปล่านะครับ โดยตัว e ตัวนี้นะครับ จะเปรียบเสมือน i ใน for loop นะครับ ก็คือเวลา loop แต่ละ for i แต่ละตัวเนี่ย มันก็จะมีเหมือน element แต่ละตัวแต่ละตัวใช่ไหมครับ ก็ลองนึกภาพว่าเราให้ e เนี่ยแทนค่าของ element แต่ละตัว และทีนี้เราก็จะ loop ใน list นี้นะครับ ก็ loop ตัวแรกเช็คว่า เอ้ย มันเป็น apple นะครับ มันก็จะ return เป็น true loop ตัวที่2นะครับ เอา banana ใส่เข้าไปใน e banana เนี่ยไม่เท่ากับ apple มันก็จะ return เป็น false นะครับ แล้วก็ไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นไปในแนวทางเดียวกันนะครับ ทีนี้เนี่ย เมื่อเราประกาศฟังก์ชันเสร็จมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะเอาฟังก์ชัน filter ของเราเนี่ยมาใช้งานนะครับ ก็เวลาใช้งานก็เดี๋ยวผมขออนุญาตสร้างตัวแปรใหม่ครับ li ให้มันเท่ากับ filter สิ่งที่มันรับเข้าไปตัวแรกนะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันที่เราประกาศก็คือ isApple นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย พารามิเตอร์ที่ 2 ก็คือ collection ที่เราต้องการที่จะ loop นะครับ หรือว่า list ของเรานั่นแหละนะครับ ก็ใส่ li ไปอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอเรียกใช้ฟังก์ชัน filter แล้วเนี่ย เราก็ต้อง cast filter นะครับ ให้กลายเป็น list นะครับ เพื่อที่มันจะได้เป็น list ให้เราแสดงผลออกมาดูง่ายๆนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวลองพิมพ์ออกมาว่ามันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ผมขออนุญาตพิมพ์ li อย่างนี้นะครับ ก็ run Python file in terminal นะครับปุ๊บ ทีนี้นะครับจะสังเกตเห็นข้างล่างตรงนี้นะครับ มัน return list ออกมานะครับ แล้วก็ใน list เนี่ยมี element อยู่ 2 ตัวก็คือ apple 2 อันนะครับ ก็ทีนี้ก็เป็นการเหมือนกับพิสูจน์ว่าเอ้ยฟังก์ชัน filter ของเราเนี่ยมันใช้ได้ผล แล้วมันก็ filter เฉพาะสิ่งที่มันเป็น Apple นะครับ มันจะ filter ใน list เฉพาะสิ่งที่เป็น Apple นะครับ เราสามารถลองเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนสมมุติผมเปลี่ยน อยากฟิลเตอร์คนที่ไม่ชอบกินแอปเปิลออกนะครับ ผมก็จะมาเปลี่ยนที่ฟังก์ชันตรงนี้ครับที่ผม define ไว้ ก็ใส่ not เข้าไปข้างหน้านะครับ ลองรันใหม่นะครับปึ๊บ ทีนี้เนี่ยผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็น banana orange banana นะครับ ก็คือมันก็จะ filter apple ออกไปนะครับฟิลเตอร์2ตัวนี้ออกไป ก็จะกลายเป็น banana orange แล้วก็ banana นะครับ ทีนี้เนี่ย อันนี้พอมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มสงสัยว่าแล้วฟังก์ชัน filter เนี่ย มันย่อไปจาก for loop แล้วก็จริง แต่มันสามารถย่อไปกว่านี้ได้หรือเปล่าทำไม มันมีวิธีย่อที่เราไม่จำเป็นต้องมาประกาศฟังก์ชันอย่างนี้ได้หรือเปล่านะครับ ในที่นี้เนี่ยเราสามารถใช้ฟีเจอร์ที่เรียกว่า lambda function ใน Python ได้นะครับ ก็ ในซีรีส์นี้เนี่ยเรามีการพูดถึง lambda function ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ในวิดีโอ lambda function นะครับ ก็ถ้าใครที่สงสัย ไม่เคยเจอ lambda function มาก่อนแล้วอยากลองใช้ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาต คอมเมนต์โค้ดตรงนี้ไว้นะครับ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะ สร้างตัวแปรใหม่ขึ้นมานะครับ ชื่อ li นะครับ ก็คือตัวแปรใหม่ชื่อเดิมนั่นแหละนะครับ ให้มันเท่ากับ filter แล้วทีนี้เนี่ยแทนที่เราจะใส่ชื่อฟังก์ชันไปนะครับ แล้วก็ใส่keyword คำว่า lambda นะครับ lambda เนี่ยก็จะรับค่า e ออกมานะครับ แล้วก็ return ว่า e เนี่ย เท่ากับ apple หรือเปล่า นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใส่ comma แล้วก็ตามด้วย collection ที่เราต้องการที่จะ loop ก็คือ list ของเรานะครับ li ของเรานะครับ หลังจากนั้นก็เหมือนกับสเต็ปที่แล้วนะครับ ก็ต้องมีการ cast เป็น list นะครับ เมื่อ cast เป็น list อย่างนี้เสร็จ ลองพิมพ์ออกมาดูนะครับว่ามันจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ทีนี้นะครับจะเห็นว่ามัน return apple apple ออกมานะครับ ก็คือมันก็ filter เอาเฉพาะ element ที่มันเท่ากับ apple นะครับ ก็จะเห็นว่าลองสังเกตดูนะครับว่าโค้ดตรงนี้ ถ้าเทียบกับโค้ดที่เราไม่ใช้ lambda function เราจะใช้บรรทัดประมาณ 3 บรรทัด แต่ถ้าโค้ดที่เราใช้ lambda function เนี่ยจะใช้แค่บรรทัดเดียวเท่านั้น ซึ่ง มันเป็นการย่อโค้ดลงไปอีกจากการใช้ฟิลเตอร์โดยที่ฟิลเตอร์เนี่ยก็เป็นการย่อโค้ดลงไปอีกเทียบกับการใช้ for loop ธรรมดานะครับ ก็ สำหรับวิดีโอนี้เนี่ยก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกคนก็ ขอขอบคุณมากๆครับ